นิทานไทยเรื่อง พระตาบอด ปกติสัญชาตญาณของคนตาบอด มักจะจำอะไรได้แม่น เช่นเสียงเพลง เสียงดนตรี และข่าวคราวจากสื่อสารต่างๆ โดยเฉพาะจากวิทยุ และการสนทนาพูดคุยกันของบุคคลทั่วไป นอกจากนี้ยังมีพรสวรรค์หรือความชำนาญพิเศษเฉพาะตัว เป็นส่วนมากของคนพิการประเภทนี้ เช่นการแสดงออกทางด้านศิลปะ ร้องรำทำเพลง และเล่นดนตรีอย่างชำนิชำนาญ จนกระทั่งมีคนเฒ่าคนแก่ ตามชนบทพูดถึงคนจำพวกนี้ว่า ผีแบ่งนาให้ หมายถึงแบ่งปันที่ทำกิน มีพระเถระผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง เป็นถึงเจ้าคณะอำเภอในภาคอีสาน หลังจากได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะอำเภอไม่ถึงปี ท่านก็เข้าสู่โลกมืด ตาพิการและบอดในที่สุด เที่ยวรักษาตามสถานพยาบาลหลายแห่ง แม้กระทั่งรักษาตามแผนโบราณก็ไม่หาย ท่านจึงปล่อยเลยตามเลย ท่านเป็นพระธรรมกถึก เทศนาโวหารของท่าน ยากที่จะมีพระรุ่นราวคราวเดียวกัน จะเทียบท่านได้ ท่านถูกนิมนต์ไปแสดงธรรมที่ไหนๆ ท่านบอกว่าประทับใจที่สุด ก็คือเทศเรื่องกฎแห่งกรรม เพราะท่านประสบมาแล้วด้วยตัวเอง ท่านจะเล่าประวัติของท่านตั้งแต่ยังเป็นฆราวาสให้ทายกทายิกาฟังโดยไม่อาย และไม่ปิดบังในวันธรรมสวนะ ซึ่งท่านได้ยกตัวอย่างประกอบการแสดงธรรมเสมอว่า สมัยก่อนอาตมาเป็นเด็กชื่อว่าสมศรี เป็นเด็กซน และมีความสุขอยู่กับบิดามารดา พ่อแม่มีอาชีพทำนา ทุกเช้าจะนำควายออกไปนา ช่วยแบ่งเบาภาระบิดามารดา และได้ช่วยภารกิจทุกอย่างเท่าที่ช่วยได้ ระหว่างเข้าโรงเรียนชั้นประถมต้น มีบุญมีงานในหมู่บ้านต่างๆ ก็มักจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆ และมักจะมีเรื่องกลับมาเสมอ ครั้นถึงวันเสาร์อาทิตย์ หยุดเรียนหนังสือ ก็จะไล่ควายออกไปเลี้ยง ทางเดียวกับหมู่บ้านที่มีเรื่องชกต่อยกัน ซึ่งคู่อาฆาตแค้นก็จะไล่ควายออกมาเลี้ยงกลางทุ่ง ทางเดียวกัน เฮ้ย ถ้าใครเหยียบเส้นที่ขีดไว้นี่ก่อน คนนั้นจะชนะ ไอ้แหล่ เพื่อนสมศรี ใช้ตีนขีดเส้นอยู่ใต้ร่มจาน เมื่อทั้งสองฝ่ายมาประจันหน้ากันกลางทุ่ง ซึ่งปล่อยให้ควายเล็มหญ้าไปตามทุ่งนา ที่ว่างเปล่าจากต้นข้าวยามเดือนห้า สมศรีก้าวเข้าไปเหยียบก่อน ส่วนทองสุขยังยืนเฉยอยู่ และมองหน้าสมศรีอย่างหยามหยาม ไอ้แหล่ซึ่งมาด้วยกันกับสมศรี ได้มองหน้าคนทั้งสอง เห็นทองสุขยืนกอดอกอยู่เฉยๆไม่เหยียบเส้นที่ขีดไว้ จึงเปลี่ยนวิธีใหม่ โดยให้จับไม้สั้นไม้ยาว ถ้าใครจับถูกไม้ยาวแปลว่าคนนั้นชนะ สมศรีจับก่อนถูกไม้ยาวส่วนทองสุขยังยืนมองกอดอกเหมือนเดิม แต่ตาเขายังมองไม่หลบ จึงพูดขึ้นว่า เล่นแบบเนี้ยเอาหมามาจับก็จะชนะ พูดแบบนี้ดูถูกกันนี่วะ ไม่รู้ดูถูกดูผิดแหละ ถ้าแน่จริงเรียงตัวเข้ามาเลย เอาเลยเอาเลยเฮ้ยเอาเลย แต่ละฝ่ายมีกองเชียร์ข้างละห้าหกคน สมศรีทำทีเดินเข้าไปยืนเทียบมิทันไร มือขวาตบเข้ากกหูทันที ทำเอาทองสุขเซถลาลงไป พอตั้งหลักได้ ทองสุขเตะซ้ายเข้ามาที่ชายโครงของสมศรี สมศรีซึ่งระวังอยู่แล้วได้จังหวะกว่า จับขาซ้ายที่เตะมาซัดลงไปนอนกับพื้น กองเชียร์ทั้งสองฝ่าย ต่างชัยโยโห่ร้อง ยกมือยกไม้พูดเสียงดังลั่นอย่างสนุก เอาเลยเอาเลยเตะเข้าไปต่อยเข้าไป เข้าไปเลยอย่าถอยอย่าถอย ทองสุขลุกขึ้นตั้งตัวได้ด้วยความโมโห ซัดหมัดขวาที่ถูกใบหน้าของสมศรี ทำเอาเลือดกำเดาของสมศรีไหลออกมา เขาไม่รอช้าชกด้วยหมัดซ้ายขวาถูกที่ใบหน้าเหมือนกันแต่ทองสุขไม่เป็นไร สมศรีทั้งเดินเข้าหาทั้งเช็ดเลือดกำเดาด้วยความโมโหเหมือนกันเขาเตะตัดขาล้มลงไป ขณะที่ทองสุขกำลังล้มลงสมศรีจะวิ่งไปตามกระทืบอีกก็พอดีไอ้แหล่เข้ามาสกัดเอาไว้และกระชากให้หลบออกมา ไอ้ทองมาถือท่อนไม้ยาวจะไปตีสมศรีก็พอดีพลาดไปถูกเอาทองสุขที่หัว หัวแตกเลือดไหลอาบ ทองมาซึ่งเป็นเพื่อนกับทองสุขจึงเข้าไปพาเพื่อนหนีกลับไป เป็นอันว่าการชกต่อยกันครั้งนี้ ยังไม่มีใครยอมแพ้ใคร ต่างฝ่ายต่างก็เจ็บตัว สมศรีนอกจากเจ็บตัวเลือดกำเดาออกส่วนทองสุขก็เจ็บตามตัวมากซ้ำยังโดนเพื่อนเอาท่อนไม้ตีหัวอย่างจังโดยไม่เจตนา แต่หวังจะตีสมศรี ท่อนไม้ไปโดนที่หัวขณะทองสุขลุกขึ้นมา เลือดไหลโชกอาบตามหน้าตามตัว ครั้งหนึ่งละ ต่อมาพอออกจากโรงเรียนแล้วกำลังจะโตเป็นหนุ่ม อายุประมาณ สิบแปดสิบเก้า ปี วัยกำลังคะนอง ในงานบุญบั้งไฟหมู่บ้านนายสมศรี ทั้งสองต่างก็เมาเหล้ามาเจอกัน และต่างก็มีบริวารเป็นพรวน เมื่อปะทะหน้ากันใกล้ร้านจุดบ้องไฟ เพราะต่างก็เชียร์บ้องไฟ ของหมู่บ้านใครหมู่บ้านมัน มาจุดเสี่ยงทายฟ้าฝนตามประเพณีทางภาคอีสาน ทองสุขจึงชี้นิ้วและพูดขึ้นว่า ไอ้สมศรี วันนี้เป็นวันที่กูจะคิดบัญชีมึง กูเจ็บใจยังไม่หายตั้งแต่ครั้งกระนั้น ทองสุข ถ้ามึงแน่จริง เอาอย่างนี้สิวะ ไอ้แหล่ คนตัดสินปัญหา เดินออกมาข้างหน้า มาพูดกับทองสุข แต่ทองมาเพื่อนทองสุขพูดขึ้นว่า มึงไม่เกี่ยว วันนี้เป็นวันของทองสุขและไอ้สมศรีเท่านั้น แล้วมึงจะใช้วิธีหมารอบกัดอีกใช่ไหม มิทันไรทองสุขก็เดินเข้ามาแล้วพูดว่า เอาละเอาละ อยากถามไอ้แหล่ว่า มันจะตั้งกติกาว่ายังไง งานนี้กูว่า ถ้าบ้องไฟของหมู่บ้านไหน ระหว่างหมู่บ้านมึงกับหมู่บ้านกู ของใครขึ้นสูงกว่ากัน ของฝ่ายนั้นก็ชนะไป ไม่เอาไม่เอา ถ้าแน่จริงมาซัดกันตัวต่อตัวเลย มึงว่ายังไงสมศรี ยังไงก็ได้ กูได้ทั้งนั้นน่ะ ชาวบ้านที่มาออฟังสองกลุ่มนี้ขู่กัน ต่างทยอยหนีออกไปห่างๆ ตามเสียงของโฆษกผู้ประกาศเชิญชวน ให้คนหนีออกไกลๆร้านบ้องไฟ เพราะอาจเป็นอันตราย แต่ทั้งสองกลุ่มกำลังเมาฤทธิ์สุรา ก็ไม่ได้สนใจคำประกาศตามเครื่องขยายเสียงนั้น กำลังรอที่จะตะลุมบอลกัน ก็พอดีบ้องไฟดังกาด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  ตุ่ม บ้องไฟแตกดังสนั่นหวั่นไหว ควันดำขโมงเต็มร้านบ้องไฟ ผู้คนแตกตื่นวิ่งกันอลหม่าน มินานควันก็จางลง เสียงโฆษกเรียกร้องให้กรรมการ ไปสำรวจดูว่ามีอะไรเสียหายไหม เช่นร้านบ้องไฟและอื่นๆ ไม่นานก็เห็นผู้คนนอนกองกันจม ครางโอดโอย ที่วิ่งได้ก็วิ่งหนีออกไป ที่ยังอยู่ก็ร้องขอความช่วยเหลือ ผู้คนกำลังวิ่งกรูเข้าไป แต่ส่วนหนึ่งกำลังถูกลำเลียงออกมา หามส่งอนามัยประจำตำบล ใบหน้าของทั้งสอง คือสมศรีและทองสุข พร้อมด้วยบริวาร ไฟจากดินปืนที่ใช้ทำบ้องไฟ กระเด็นกระทบรวกดำด่าง เหมือนทาตัวด้วยถ่าน เสื้อผ้าขาดกระรุ่งกระริ่ง นอนโทรมรักษาตัวอยู่หลายวัน ต่อมาเมื่ออายุย่างเข้าปีที่ยี่สิบเอ็ด สมศรีและเพื่อนหลายคนก็ถูกคัดเลือกให้เป็นทหารเกณฑ์ตามกฎหมายบ้านเมือง และทองสุขก็ถูกคัดเลือกให้เป็นทหารเกณฑ์ด้วยเหมือนกัน แต่ได้ไปอยู่คนละกอง ทองสุขและเพื่อนหลายคนไปอยู่ทหารปืนใหญ่ ส่วนสมศรีตกไปอยู่ฝ่ายเสนารักษ์ ฉะนั้นเขาจึงมีวิชาเกี่ยวกับการรักษาพยาบาล ติดตัวออกมาด้วย และเป็นวิชาที่ใช้เลี้ยงชีพเพื่อแลกกับเงินพอประทังชีวิตของเขาได้ ส่วนทองสุขพอออกจากทหารมาแล้วก็ได้อุปสมบทในพระพุทธศาสนา อยู่ที่วัดในหมู่บ้าน ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยและกิจวัตรของสงฆ์ จนต่อมาได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสในวัดนั้น สำหรับสมศรีต่อมาก็ได้แต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่งในหมู่บ้าน ซึ่งมีฐานะปานกลางประกอบอาชีพทำนาเป็นหลัก ส่วนการรักษาพยาบาลนั้นเป็นอาชีพเสริมนานๆจะมีคนเรียกไปรักษาแต่ก็หายเป็นส่วนมาก อยู่มาวันหนึ่งสมศรีเที่ยวเตร่ไปตามหมู่บ้านเพื่อเสาะหาคนไข้ เห็นหญิงคนหนึ่งในตาเจ็บจึงถามว่า แม่ครับในตาเจ็บมากนักหรือ เจ็บมากเจ้าค่ะ ในตาของแม่มองอะไรไม่เห็นเสียแล้ว หญิงแก่คนนั้นตอบพร้อมกับเอามือปิดตาไว้ห่าง ถ้าเช่นนั้นผมจะเป็นคนรักษาให้ ก็ดีเป็นบุญคุณหลายแท้ แต่ว่าจะเอาค่ารักษาเท่าไร สองพันบาทถ้าไม่หายเป็นปกติก็จะไม่เอา แม่ไม่เคยมีเงินร้อยเงินพัน แม่จะยกที่นาที่มีอยู่ผืนหนึ่งและลูกสาวที่มีอยู่คนหนึ่งให้ไปเป็นคนรับใช้คุณหมอเจ้าค่ะ หมอสมศรีตกลงตามนั้นแล้วก็จัดยาให้ ไม่นานในตาของหญิงสาวแก่ชาวบ้านนั้น ก็หายเป็นปกติ ด้วยยาเพียงขนานเดียว แต่หญิงคนนั้นคิดไม่ซื่อเพราะคิดว่า ถ้าหมอยึดเอาที่นาที่มีอยู่ผืนเดียวต่อไปก็จะไม่มีที่ทำกิน และลูกสาวที่จะไปเป็นคนรับใช้หมอก็จะให้ทำงานหนักและไม่ให้ค่าจ้างเมื่อลูกสาวโตเป็นสาวหมออาจข่มขืนลูกสาวหรืออาจเอาไปเป็นเมียเก็บเมียน้อย จึงบอกกับหมอสมศรีเมื่อในวันที่หมอถามอาการว่า เมื่อก่อนในตาของแม่พอมองเห็นได้ลางๆแต่เดี๋ยวนี้กลับยิ่งบอดลงไปอีก หมอสมศรีเดินเข้ามาจับเปลือกตาของหญิงแก่นั้นเลิกขึ้นดู ก็รู้ทันทีว่าหญิงนั้นกลับกรอกจึงคิดว่าเราไม่ต้องการค่ารักษาจากยายนี่อีกแล้ว และจะทำให้ตาแกบอดสนิทไปเลย เมื่อกลับมาถึงบ้านก็แจ้งความคิดนั้นแก่ภริยา แต่ภริยาไม่ได้ออกความเห็นด้วย หมอสมศรีจึงประกอบยาพิษขึ้นขนาดหนึ่ง แล้วนำไปหยอดให้แก่หญิงผู้นั้น แม่ครับเปลี่ยนมาใช้ยาขนาดนี้ก็แล้วกัน คราวนี้ในตาของแม่ก็จะสว่างดังเดิม เมื่อให้ยาหยอดแล้ว ในตาทั้งคู่ของหญิงแก่นั้นก็บอดสนิทลงทันที ดุจเปลวประทีปดับ ต่อมาได้สามสี่ปี เขาไม่มีบุตรกับภริยา และภริยาก็ได้ประสบกับอุบัติเหตุถึงแก่ความตาย และได้บวชอุทิศส่วนกุศลให้แก่ภริยา เมื่ออายุเลยเบญจเพสแล้ว ยี่สิบเจ็ด ปี ที่วัดบ้านเกิด ต่อมาก็ศึกษาพระธรรมวินัย และภาษาบาลี ย้ายไปเรียนศึกษายังสำนักใหญ่ๆในเมือง สอบได้เปรียญธรรมสามประโยค และนักธรรมชั้นเอกปีเดียวกัน เวลาผ่านไปได้ศึกษาต่อในมหาจุฬา ซึ่งเป็นวิทยาลัยสงฆ์ของไทย ได้ถึงปีสามแต่ไม่สำเร็จ และสอบเปรียญธรรมชั้นสูงไปด้วย จบชั้นเปรียญธรรมหกประโยค ก็มีความคิดที่จะกลับไปพัฒนาทั้งทางด้านวัตถุ และจิตใจให้กับชาวบ้าน ซึ่งเป็นมาตุภูมิ จนกระทั่งได้เลื่อนเป็นพระครูชั้นสูง และเป็นพระธรรมกถึกที่มีชื่อเสียงโด่งดัง จนทำให้พระอธิการทองสุข ซึ่งขณะนี้ได้เลื่อนเป็นพระครูสังฆรักษ์ และเป็นเจ้าคณะตำบลเกิดอิจฉา และเคยไปเทศสองธรรมาสน์ร่วมกัน ในงานฌาปนกิจศพ ถึงกับซักถามหน้าดำคร่ำเครียดเอาเป็นเอาตาย กระโดดลงจากธรรมาสน์จะชกกัน แต่โยมก็ห้ามไว้เสียก่อน เพราะพระสมัยก่อนปุจฉาวิสัชนาให้กันจนแต้มจริงๆ ต่อมาท่านได้รับแต่งตั้งเป็นพระครูธรรมวิริยานุวัตร และเป็นเจ้าคณะอำเภอ วัดท่านได้รับยกย่องให้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างมาหลายสมัย ท่านป่วยเป็นโรคดวงตาอักเสบ รักษาที่ไหนๆไม่หาย และในที่สุดก็บอดมืดสนิท คงเป็นเพราะกรรมตามสนองที่เคยทำตั้งแต่ครั้งกนั้น